สวัสดีค่ะ ฟอร์ดแต่ง by แอนค่ะ แอนแอนแอนค่ะ ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้แอนพามาดู Next Gen Wildtrak ค่ะ เป็นรุ่นราคาตัวรถอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เป็นรุ่นขับ สอง แต่ สิบ สปีดนั่นเองนะคะ มาดูตัวรถกันเลยค่ะ Wildtrak สีดำค่ะ หล่อมากๆเลย คันนี้นะคะ เกียร์ สิบ สปีดเลยทีเดียวนะคะ จะมีทั้ง หก สปีด และก็ สิบ สปีดนะคะ เรามาเริ่มเลยนะคะ ว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากกระจังหน้าเลย กระจังหน้าเป็นกระจังหน้า วี หก ค่ะ Ford เป็นสีดำตัดกันกับสีแดงนะคะ แล้วก็มีไฟนะคะ สาม จุดด้านบนนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ออกแบบมาได้ดีมากๆค่ะ ในชุดแต่งของกระจังหน้า วี หก นั่นเองค่ะ ส่วนกันชนด้านล่างค่ะ เป็นของยี่ห้อ Hamer นั่นเองนะคะ built-in พร้อมไฟเลี้ยวและไฟตัดหมอกให้เรียบร้อย แล้วก็เซ็นเซอร์นะคะ built-in ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ในชุดของกันชนด้านหน้าของ Hamer นะคะ จะมีห่วงนะคะ สีแดงค่ะ สามารถลากจูงได้จริงนะคะ และในรุ่นของ Wildtrak ของเขานะคะ จะมีห่วงลากจูงนะคะ ติดมาจากโรงงานอยู่แล้วด้วยทั้งสองห่วงนะคะ อ่า แล้วก็ด้านล่างค่ะ ในชุดของ Hamer นะคะ จะมีแผ่นกันกระแทกด้านล่างนะคะ เป็นสีดำนั่นเองนะคะ เพิ่มเติมเข้ามาค่ะ ออกแบบมาได้ดีและสวยมากๆเลยนะคะ โลโก้ของ Ford นะคะ จะมีนะคะ กล้องนะคะ ด้านหน้านั่นเองนะคะ จับจุดด้านหน้าให้ด้วยนะคะ ในรุ่นของ Wildtrak ค่ะ แล้วก็ไฟหน้าค่ะ ครอบด้วยนะคะ สีดำด้านเสริมหล่อเข้ามานะคะ ไฟเป็นไฟตัว C นะคะ ส่องสว่างมากๆในเวลากลางคืนนั่นเองค่ะ ส่วนฝากระโปรงนะคะ ดีไซน์ออกมาใหญ่มากๆนะคะ และสกู๊ปของเขาแน่นอนต้องดีไซน์มาพร้อมในความใหญ่ของเขาเพิ่มเติมเข้ามา แล้วก็สันจมูกของเขาเป็นสีดำด้านส่วนโลโก้ของเขานะคะ เป็นรูปหมาค่ะ คันนี้นะคะ ยกถึง สอง นิ้วเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ซุ้มล้อค่ะ ไซส์อยู่ที่ หก นิ้วค่ะ มีหมุดด้วยเป็นสีดำด้านนะคะ ส่วนซีรีส์ยางค่ะ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ แม็กขอบ ยี่สิบ Offset ลบ ยี่สิบสี่ เลยนะคะ หล่อมากๆเลย มาต่อกันที่แก้มข้างค่ะ คลิปด้านข้างนะคะ เป็นสีเทากาไฟนะคะ มีคำว่า Bi-Turbo นะคะ และกระจกข้างค่ะ มีคำว่า อ่า เป็นสีเทากาไฟเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีกล้องนะคะ สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะคะ อยู่ที่กระจกข้างนั่นเองค่ะ มาที่ อ่า ที่เปิดประตูมือจับนะคะ ใส่ครอบเบ้ารองมือเข้าไปนะคะ กันรอยค่ะ ใส่กันสาดเพิ่มเติมนะคะ ส่วนราวหลังคามีมากับตัวรถอยู่แล้วนั่นเองนะคะ สามารถรับน้ำหนักได้ถึง สามร้อย กิโลเลยทีเดียวนะคะ บันไดข้างเปลี่ยนใหม่ค่ะ ลูกค้าขอเปลี่ยนนั่นเองนะคะ เป็นของยี่ห้อ Hamer ค่ะ สวยมากๆเลย เข้ากับรูปลักษณ์ของตัวรถมากๆเลยนะคะ ส่วน roll bar หลังแน่นอนต้องเป็นยี่ห้อ Hamer แน่นอนนะคะ จะมีนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามด้วยนะคะ คือสวยมากๆ สามารถใช้งานได้จริงมัดของได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีที่ เป็นเหยียบนะคะ ด้านข้างหยิบของได้ด้วยค่ะ มาต่อกันที่ไฟท้ายค่ะ ไฟท้ายใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นไฟ แอล อี ดี ด้วย แล้วก็เสริมหล่อด้วยการครอบไฟท้ายค่ะ เป็นสีดำด้านค่ะ มาที่ฝาท้ายค่ะ มีไฟเบรกดวงที่สามนะคะ แล้วก็คลิปด้านข้างของเขาก็เป็นสีดำด้านด้วย และข้อฝาท้ายค่ะ Ford เป็นสี ดำตัดกันกับสีแดง ส่วนโลโก้ของเขานะคะ ใต้โลโก้ก็จะมีกล้องถอยหลังด้วยนะคะ กันชนเปลี่ยนใหม่ค่ะ เป็นของยี่ห้อ Hamer นะคะ มีหัวโอเมก้าทั้งสองข้างด้วยนะคะ ในรุ่นของ Wildtrak ค่ะ จะมีแอร์หลังนะคะ ด้านหลังของผู้โดยสารด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูภายในนะคะ ของตัวรถกันนะคะ เบาะหนังค่ะ เดินได้ด้วยสีส้มนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะคะ พับกระจกไฟฟ้า ปรับกระจกไฟฟ้านะคะ ระบบค่ะ ของตัวรถนะคะ แผงแอร์เลยนะคะ อันดับแรกเลยแผงแอร์ค่ะ กริบด้านข้างเป็นสีดำด้าน แล้วก็ระบบไฟในเป็นการหมุนเอานะคะ แล้วก็ปรับไฟเรือนไมล์ได้ ไฟสูงไฟต่ำได้ ในรุ่นของ Wildtrak นะคะ จะมี push start ด้วยนะคะ อ่ะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยพวงมาลัยไฟฟ้า สามารถปรับได้ถึงสี่ทิศทางเลยทีเดียว มี cruise control วางสายและรับสายที่พวงมาลัย หน้าจอของคนขับก็จะอยู่ที่ แปด นิ้วค่ะ ส่วนหน้าจอคอนโซลกลางนะคะ อยู่ที่ สิบสอง นิ้วเลยนะคะ อยู่ที่ สิบสอง นิ้วเชื่อมต่อ Apple CarPlay และก็ Android Auto ได้ด้วยนะคะ มีแป้นชาร์จมือถือค่ะ มีที่เสียบสาย ยู เอส บี เกียร์เป็นเกียร์ สิบ สปีดค่ะ สองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย แรงบิด มีเบรกไฟฟ้าด้วยนะคะ ในรุ่นนี้นะคะ ในรุ่นของ Wildtrak นะคะ รุ่นนี้นะคะ มีทั้งปัดน้ำฝนออโต้และก็ไฟออโต้ด้วยนะคะ ในระบบออปชันเยอะแยะมากมายลูกค้าขาถ้าสนใจอยากแต่งนะคะ โทรหาแอนค่ะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สอง ห้า หนึ่ง หก หก ค่ะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงบ้านด้วย แล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านนะคะ แอนเป็นคนขับรถส่งเองเลยนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ